บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง ลอบตูดทะลุบัดเลย โอ้โหครับ น่าเสียดายมากเลยครับ
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะครับ ผมต้องเอาลอบขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วคงจะใส่คืนไม่ได้แล้ว เอาขึ้นมาก่อนเพื่อนๆครับ ก็เอาไว้ใส่ข้างบนเนาะส่วนที่กั้นปลาข้างล่างเราก็ปล่อยไว้นั่นแหละ น้ำลงแล้วค่อยมาย้ายนะครับ เพราะว่า พอน้ำหัวนี้ลงนะครับ น้ำก็จะขึ้นทับแม่ มันก็จะขึ้นทับแม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เข้าไปในป่า พอน้ำหัวนี้ลง ผมก็จะเอา ที่กั้นปลา ตัวที่ลงน้ำลึก เอาขึ้นไปข้างบน นะครับเพื่อนๆ ก็ตามนั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูลอบนะครับ วันนี้น้ำขึ้นอย่างเยอะเลยพี่น้อง ลอบเราน่าจะ อยู่น้ำระดับ ท่วมหัว <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวครับ เรามีหลักมีอะไรยึดไว้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูวันนี้นะครับ ว่าจะมีผลงาน พาเพื่อนๆ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ พอได้ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป ครับเพื่อนๆครับ วันนี้น้ำขึ้นอย่างแรง <laughs> ผมจะพาเพื่อนๆไป ดูลอบครับ ลอบที่เราดักไว้ก่อนที่น้ำจะขึ้นเนาะ ไปครับมันต้องลงไปเอาเรือครับ ถ้าไม่มาวันนี้สงสัยเราต้องลอยน้ำลงไปเอา นี่ครับเพื่อนๆ ไหลอย่างแรงครับ แล้วเสียงปลา เงียบๆนะครับ เพื่อนๆฟังดีๆนะ เสียงปลาร้องให้ระงมเลยครับ ไปเบิ้งลอบลูกเลิกก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างเลิก <laughs> บ่เป็นห่วงบ่ต้องเป็นห่วงพี่น้อง น้ำแค่ผมฟูครับ เดี๋ยวไปเอามาให้เบิ้งดูเนื้อกันครับไปมาแล้วครับลอบลูกแรกครับ กับผลงานปลาขยง ปลาขยงกับปลากดพี่น้อง เห็นปะ โอ้ เขาหลายอยู่พี่น้องครับ เขาหลายจน ลอบทะลุครับ เบิ้ง ซี่ออก ขาดเบิดครับ โอ้เสียดาย ลอบทะลุเลยพี่น้อง ตาย น่าจะเข่าหลายครับ ทะลุเลยพี่น้องเลย โอ้ เสียดายเด้ นี่เหรอผมว่าพี่น้องเบิ้งดีๆนะครับ ง่าเงื้อเก็บดีบ่ครับ เบิ้งให้เรียบร้อยพี่น้อง ปลากดปลาขะแยงนี่มันโอ้ย จอมดุดครับ จอมดุดจอมไส้ครับ แต่เก็บบ่ดีนี่เรียบร้อยครับ บ่ได้กิน เดี๋ยวไปเบิ้งอีกลูกนึงพี่น้อง มันนี่มากคำ อ้าวรอบนี้โอเคครับ รอบนี้ทะลุบ่ <laughs> โอ้เสียดายลูกนั่นเด้ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บให้ละเอียดให้เรียบร้อย บ่ซั่นแย่ เสียดายเลยครับ น่าจะเข้าหลายลูกว่าหันนะ ทะลุเลย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนรอบครับ เอาลูกนี้ครับลงไปไว้ เอาไปไว้แทนลูกว่าหัน เอาลูกนี้ไว้นี่ครับ เพราะว่าปลาส่วนมากสิลงไปพุ่น เดี๋ยวเปลี่ยนลูกพี่น้อง เอาลูกนี้ไปว่างแทน ไปพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย มึงครับ หลอดลูกใหญ่เฮา เนี่ยครับ บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง ลอบตูดทะลุบัดเลย โอ้โหครับ น่าเสียดายมากเลยครับ ครับสรุปผลงานครับ สรุปมื้อนี้ ลอบแตกไป2ครับ โอ้โหเสียดายมากพี่น้อง ลอบแตกไป2หลัง ตูดทะลุครับพี่น้อง ซี่ออกเป็นหู้เป็นหู้ คือปลาลด ซี่หัวพี่น้อง โอ้เสียดาย เสียดายขนาด ซี่หัวออกคือปลาลด ซี่หัวพี่น้องตูดทะลุ2ลูก โอ้โห <laughs> เสียดายเสียดายแห้งอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เสียงปลาฮ้องใต้น้ำเนี่ยอูกออกอูกออก เนี่ยครับ ลอบลูกใหญ่ ยังดีที่ลอบลูกใหญ่ซอยชีวิตได้นะครับ บ่ซั่นมื้อนี้ฟ้าว <laughs> สองลูกที่มันเคยหมานที่สุด ทะลุครับดากทะลุ โอ้เซ็งเลยพี่น้อง ผมก็มุดน้ำลง โอ้ย เปิดความสิปากเว้าเลยครับ เอาให้ดีนี่เราต้องเอาพลาสติกหุ้มตูด เราอย่าเอา ตะข่ายเสือกหุ้มพี่น้อง มันซี่ทะลุครับ ผมบ่ฮู้ว่าปลาอิหยังเข้า แต่มันบ่แม่นรูใหญ่เด้ มันรูประมาณเนี่ย รูประมาณ2นิ้วจุ่มเนี่ย2นิ้วจุ่ม3นิ้วจุ่มนี่พี่น้อง โอ้ ผมก็เสียดายอย่างคักเลยว่ะ บ่เป็นหยังครับมื้ออื่น สิมาพาพี่น้องมาลุ้นกันใหม่สำหรับมื้อนี้ เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่มารับชม ไปนำกันพี่น้องครับหมานๆครับ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับ